สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ MU-X RS ใหม่นะครับ 2025 มีเฉพาะ 3.0 ขับ 2 แล้วก็ขับ 4 นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการดีไซน์มาใหม่นะครับ ตั้งแต่ไฟหน้าครับดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ในโคมเดียวกันดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ กันชนหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่นะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้ครับช่องระบายอากาศนะครับมีให้พร้อมนะครับ แล้วกรอบไฟตัดหมอกนะครับนี่ครับกว้างนะครับสำหรับ RS เท่านั้นนะครับเป็น Gloss Black นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ครับ มาดูที่ตัวกระจังนะครับ ตัวนี้เป็นแบบรังผึ้งนะครับ ตัวนี้เป็น Gloss Black นะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น Gloss Black เหมือนกัน แล้วก็ขอบจะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ตัดสวยงามเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับ เนี่ยครับ เป็นด้านหน้านะครับอีซูซุนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ สวยด้วยคิ้วขอบนี่ครับ Gloss Black นะครับ สวยงามนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็น Gloss Black เหมือนกันนะครับ ดุมล้อออกเขียวนะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ชุดแต่งที่แก้มนะครับ เขียนคำว่า RS นะครับ สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ระบบ ADAS นะครับนี่ครับ มุมกล้องกว้างกว่าเดิมนะครับ หลังคาดำนะครับ แล้วก็นี่ครับราวหลังคาก็จะเป็นดำเหมือนกันนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ two-tone นะครับ สวยๆครับ กล้อง 360 องศานะครับ มองเห็นได้ชัดเลยนะครับ บันไดข้างนะครับ ก็เป็น Gloss Black เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกาบข้างนะครับ ดีไซน์พร้อมจากโรงงานนะครับ มาดูภายในรถนะครับ อันนี้ก็พาชมเป็นสีเทานะครับ นี่ครับ ภายในก็จะเป็นไฟ ambient light ครับ เฉพาะ RS จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับ แล้วก็เบาะเป็นเดินด้ายสีเขียวนะครับ คอนโซลหน้าก็จะมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะครับ เนี่ยพาชมเลยนะครับ กล้อง 360 องศานะครับ เนี่ยครับคมชัดนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้พาชมเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมาพร้อมเลยนะครับ แล้วก็เบาะหนังดำนะครับ เดินด้ายออกเขียวนะครับนี่ครับ แล้วก็ที่พิงศีรษะจะเป็น RS นะครับ เพดานดำนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ มาดูตอน 2 หน่อยนะครับ นี่ครับ แผงข้างนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับไฟ ambient light มีให้พร้อมนะครับ สีแดงนะครับ ภายในก็จะมีช่องนี่ครับ ช่องชาร์จนะครับ Type C 2 ช่องนะครับ เบาะผ้าดำกว้างนั่งสบายนะครับ อันนี้เพดานสีดำนะครับ แอร์ตอน 2 แอร์ตอน 3 นะครับ แล้วก็ล้อนะครับนี่ครับ เป็นดำเงาสวยๆครับ 5 ก้านนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็สเกิร์ตครับนี่ครับด้านหลังสวยงามนะครับ ดีไซน์จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ ฝาท้ายนะครับนี่ครับเนี่ยกันชนท้ายดีไซน์สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ชุดไฟท้ายนะครับนี่ครับ สวยๆครับ อันนี้เป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับ ถือว่าชัดสวยงาม ฝาท้ายดีไซน์มาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับสวยงามขึ้นนะครับ กล้องหลังพร้อมแล้วก็ติ๊กเกอร์คำว่า RS นะครับ ด้านบนก็จะเป็นเสาอากาศนะครับ นี่ครับแบบ shark fin นะครับสีดำเงานะครับ แล้วก็พามาชมนะครับ คิ้วล้อสวยๆนะครับนี่ครับ แบบนี้จากโรงงานมาเลยนะครับล้อดำเงานะครับ5ก้านนะครับ น็อตล้อ6ตัวแล้วก็ดุมเขียวนะครับ นี่ครับขอบโครเมียมนะครับ มันจะเป็น gloss black นะครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับนี่ครับจุดเด่นเป็นไฟ ambient light ครับสีแดงนะครับเฉพาะ RS นะครับ นี่ครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับดำแล้วก็เดินด้ายเขียวนะครับ ที่พิงศีรษะจะเป็น RS สวยๆนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะพาชมนะครับเป็นกล้องรอบคันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ มาแบบ MID นะครับสีแดงนะครับสวยๆนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับแล้วก็ สวิตช์สำหรับ ปรับไอเสียยูโร 5 นะครับมีมาพร้อมเลยนะครับ นี่ครับด้านขวาของตัวรถนะครับชุดแต่งนะครับ RS นะครับคิ้วล้อ ดำเงาสวยๆอย่างนี้ครับ นี่ครับมาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเป็นชุดนี้จะเป็นดำเงา glossy black แล้วก็มีกล้อง 360 องศาด้านหน้านะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจดาวน์โหลดต้นเพียงแค่ 5% หรือติดต่อที่ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึกอีซูซุออนไลน์เบอร์ถือได้เลยนะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ